เจ้าหาหยังยาย
หาปอกปูน
บ่
ปูนมาใส่กันกับยาสีเขียวพี่
สิเคี้ยวหมากติ
แม่น
อ่า คันบ่ได้เคี้ยวมันเป็นหยังยาย
มันก็จะเคี้ยว
มันอยากคำเฮียคำฮ้อนอยู่เพราะนั่นล่ะติ
คือกันล่ะครับเจ้าสูบยานั่น
แม่นบ่
แม่น
<laughs> มันมีจักอย่างยายอยู่เดะนี่
นี่ก็มีเครื่องมันก็มีเบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง เครื่องมันอย่างหนึ่งก็มีหมาก
อืมนี่หมาก
อืม มีพ
มีผู้
ู ปูน
ปูน
ยาสีเขียว
ยาสีเขียว <laughs> มันเมาคือคือกินเหล้าสูบยาบ่
เมา
เมาคือกันติ
อืม
มื้อหนึ่งเคี้ยวจักเที่ยนี่
เบิดมื้อเท่าค่ำ
แม่นบ่ ใส่ปูนเจ้าใส่มาเบิ่งกันนะ อ๋อมันเป็นจั่งซี้เนาะ
บ่แม่นปูนอยู่ในกระสอบปูนซีเมนต์เด้
อ๋อ แม่นเนาะปูนซีเมนต์
บ่
อืม ปูนเคี้ยวหมากแม่นบ่เนี่ย
ปูนเคี่ยวหมากปูนขาว
อืม คือใส่น้อยแท้คือบ่ใส่ขาวๆหลายๆปากสิบาน
ปากสิบาน
อ๋อเอาปุ่มใส่แบบนี้แม่นบ่
แม่น
ขยำแม่นบ่
ยำ
อืม
ยาสีแขว
เบ้ยมาใส่อันใหญ่แท้ยาย
มันใช่ไงมันบ่เมา
อ๋อ เบ้ยพู้นน่ะ จนจนพี่ศพตูน
โอ้ย
จนพี่ศพตูน เอาสิอยากอายอยากจะเคี้ยวไว้ใส่แม่
อ้าวก็อายแย่อยู่ล่ะ
บ่
อืม ของคำใหญ่เนาะบ่หลมปาก
อืม
ก็เฮ็ดน้อยก็บ่เมา
เคี้ยวแล้วสิลำบ่เนี่ยกะว่า
ก็บ่ให้ลำแล้วมื้อนี้มันแดดมันร้อนมันเมื่อยจั่งใดบุ
ว่าอืม ลำจักก่อนแหน่
มันก็บ่ค่อยอยากนั่นปากก็บ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดมื้อนี้
แม่นบ่
แม่น
เสียงก็บ่ดี
เสียงก็บ่ดีบ่ได้เตรียมพร้อม
อืม ให้ได้จักเบรกใครอยู่เนาะ
ก็ก็ก็บ่เบรกก็ได้ลางมื้อ
แม่นบ่
อืม
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์มื้อนี้ก็อารมณ์บ่ค่อยอยากจอยปานใดก็เลยบ่
เออ ก็เลยบ่ลำ
บ่รำ
คัน <coughs> คันมื้อใดมื้อคิดม่วนอยู่ผู้เดียวก็ลำแม่นบ่
รำผู้เดียว
เขาสิว่าผีบ้า
ก็แล้วแต่หมู่สิว่า
<laughs>
ก่อนสิรำก็แนมหน้าแนมหลังซะก่อนว่ามีคนเห็นเราบ่
เออ เออ เขาสิหัวขวัญแม่นบ่
แม่น
แม่นผู้ใดมาลำอยู่นี่ติ
อืม
แล้วเราบ่เคี่ยวหมากเนี่ย
เอาก็อมไปเรื่อยๆ
แม่นบ่
อืม
มันคือสีแดงมันมันแดงน้ำหยังบัดเนี่ย
อย่างน้ำปูน
เอาปูนผ้าแดง
ปูนก็มา
บ่ปูนแบบนี้เคยเห็นสีแดงปูนแดงปูนสีบัดนั้น
อันปูนสีแดงอ่ะมันมันมันเป็นปูนแบบบ่กินปาก
อืมแต่ว่าปูนขาวนี่กินปากแม่นบ่
กินปาก แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มัก
อืม แต่เจ้าแต่ตัวนี้ใส่ใส่หลายมันกัดปากบ่
กัดปาก
อืม
คันบ่ใส่หลายมันก็บ่แดง
อืม มันนี่เคี่ยวให้มันแดงหรือบ่มักแดงหรือบ่แดง
ก็เคี่ยวมันแดง
แม่นบ่
คันบ่แดงก็ทมทิ่มคายทิ่มก็เคี่ยวใหม่
นึกว่ากลืนกิน
กลืนบ่ได้ ส่งไปไกลบ่น้อนี่
ไปใส่อีกบัดเนี่ย
ส่งไปไกลบ่
บ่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  บ่ไก่บ่ไก่ เสือจะทมมันกันนะมันแดงบ่
มันบ่ทันแดงบ่ทันเข้ากัน
บ่ทันแดง บ่ทันเข้ากันยำบ่ทันเข้ากันแม่นบ่
อืมกะว่ามันสิจักหน่อยพู้นจั่งเป็นสี
อืม เจ้าเคี่ยวมานี่จักปีละยาย
เคี่ยวแต่เกิด
โอ้ยเว้าโพดแล้วเคี่ยวแตะเกิดพะนะ
เอาอีหลีตั่ว
เกิดมาสิเคี่ยวโลดจะได้
เคี่ยวไปเคี่ยวกดมาแต่เด็กน้อยพู้น
แม่นบ่แต่เป็นสาวหั่นติ
แต่เป็นสาวก็เซาเพราะว่าย้านผู้บ่าวบ่มัก เคี่ยวแต่เด็กน้อยออกโรงเรียนก็ไปกรุงเทพไปกรุงเทพมาแล้วก็เซาเคี่ยวหมากได้ผัวแล้วก็กลับมาเคี่ยวคือเก่า
อืม อืม อืม